เดี๋ยวก็จบแล้วค่ะ
โอ้ ก็ตั้งใจเรียนเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
แม่อุตส่าห์ส่ง เงินให้ลูกเรียนเนาะ
อีแม่
จ๋า
ลูกมีอหย่างจะบอกอีแม่
ว่าจังสาย
อีแม่อย่าโกรธลูกเด้อ
อู้มา
ลูกท้องอีแม่ ลูกขอโทษ
แล้ว พ่อของลูกคือใคร
บ่ฮู้
ล่านี่นะเราเนี่ย
ลูกขอโทษอีแม่ ลูกผิดไปแล้ว ลูกอยากจะไปปรึกษาอีแม่ว่าลูกในท้องจะเอาจังได
ถ้ามีเขามาแล้วเราก็ต้องรักษาเขาไว้แล้วก็ต้องเลี้ยงเขาไว้ อย่าไปทำแท้ง แม่ไม่ปลื้ม
คนอีแม่ ลูกรักอีแม่หลายๆ
อย่าลืมไปหาผัวใหม่นะลูกเนาะ ให้มันเป็นตัวเป็นตนนะลูกเนาะอายขี้ปากชาวบ้านเขาลูกเนาะ
จ้ะ
โอเคโอเค เป็นไงบ้าง
อายด้วย
เมื่อกี้แม่ลูกใช่ไหม อันนี้พ่อลูก ใครอยากเป็นพ่อ โอเคเอาชาเป็นพ่อนะ
ค่ะ
ลูกชาย ชื่อนายแซน อ่า สถานการณ์เป็นอย่างนี้ บ้านอยู่ขอนแก่นเหมือนกัน นะ พ่อชา
ค่ะ
พ่อชาก็ส่งลูกไปเรียนกรุงเอ่อไม่ไม่ส่งลูกไปเรียน ลูก ลูกแซนเนี่ยไป Audition AF ได้ติดสิบสองคนสุดท้าย เออดีใจกลับมาหาพ่อ ในขณะที่พ่อเนี่ย บ้านกำลังโดนยึด นี่ก็นี่ข่าวร้ายนี่ข่าวดี นะพ่อก็ประมาณว่าเป็น คนทำงาน เอกชนแต่ว่า ก็ โดนเล y off ออกแล้วก็บ้านกำลังจะโดนยึดจะไม่มีที่อยู่แล้วล่ะเดือนหน้าเนี่ยอีกเนี่ย สิ้นเดือนเมษาเนี่ยพฤษภาต้อง หอบหิ้วไปหาที่อยู่อื่นแล้วไอ้ลูกไม่รู้ไอ้ลูกก็ดีใจหน้าบานเลยกลับมาติด AF สิบสองคนครับพ่อผม ไอ้นี่บอกลูกเอ้ยบ้านไม่มีจะอยู่แล้วลูก
ค่ะ
เข้าใจสถานการณ์นะ
ค่ะ
อ่ะพ่อรอ ลูกมา ไม่มีใครสงสัยนะสถานการณ์นะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าใครจะพูดอะไรก่อนข่าวร้ายหรือข่าวดีก่อนไม่รู้ล่ะนะครับดูแววตากันเอง อ้าว action
พ่อครับ พ่อครับ พ่อ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ้าว พ่อครับคือไอ AF เขามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
ไอ AF เขาเขามา audition อยู่ขอนแก่นครับเรา ผมกับเพื่อนผมไป audition แล้วผ่านเขาไปสามรอบครับพ่อ ไปเลยเขาบอกว่าไปเลยไปได้เลยครับ
คือเลยเลยเลยไหนลูก
ไปต้อนกรุงเทพครับผมได้เป็นสิบสองคนสุดท้ายครับพ่อ
จริงเหรอ
ดีใจนะผมบอกครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สิบสองคนสุดท้ายนี่คือ
ก็ เป็นตัวแทนจังหวัดครับแล้วก็ไปร่วมกับทุกๆคนครับทุกๆภาคแล้วผมก็ได้เป็นสิบสองคนดังที่ผมฝันแล้วครับพ่อ
อ๋อ พ่อดีใจด้วยนะลูกแต่ว่า มันมีเรื่องหนึ่งที่พ่อยังไม่ได้บอกลูกเลยอะ
พ่อสิย้ายไปกับผมบ่ครับไปน้ำกันบ่ครับ
ไปไปได้ลูกแต่แบบว่า มีสิ่งหนึ่งที่พ่อยังไม่ได้บอกลูกเลยอะ
แม่กลับมาแล้วบ่ครับ
แม่อยู่บ้านอยู่แล้วลูก คือ ลูกจะคิดยังไงถ้าเราไม่มีบ้านอยู่แล้วอะ
เถียงหน้าเลยครับ เถียงหน้าที่พอซื้อ
ไม่มีแล้วลูก มันไม่มีแล้ว
เราจังไหนต่อครับพ่อ ผมเพิ่งติด AF พ่อ
เอางี้ พ่อภูมิใจลูกนะแต่ว่า สถานการณ์ตอนนี้ลูกทำความฝันของลูกให้เป็นจริงซะส่วนพ่อ จะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นเอง
บ่ได้ครับพ่อผมจะทิมพ่อบ่ได้ครับ
ไม่ได้ลูก ลูกทำสำเร็จแล้วนานๆทีโอกาสหนึ่งมีครั้งเดียวในชีวิตลูกต้องทำให้เต็มที่รู้ไหม
แต่ถ้าเกิดว่าผมจะไปแล้วพ่อจะอยู่จังใดล่ะครับ
พ่อไม่เป็นอะไรหรอกลูกขอแค่ลูก ทำตามความฝันของลูกได้สำเร็จพ่อก็ภูมิใจในตัวลูกมากแล้วลูก
แต่พ่อครับฝันของผมจริงๆก็คือถ้าเกิดผมได้เป็นสิบสองคนสุดท้ายแล้ว ผมประสบความสำเร็จแต่ว่าผมบ่มีพ่อบ่มีแม่แล้วผมจะอยู่จังไดครับ
ไม่เป็นไรลูกยังไงพ่อก็อยู่เคียงข้างลูกเสมอเข้าใจไหมเวลาลูกทำอะไรคิดจะทำอะไรลูกนึกถึงหน้าพ่อไว้ แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ดี ส่วน พ่อรู้สึกเสียใจนะที่ทำให้ลูกเป็นอย่างนี้แต่ว่า เราต้องเดินหน้าต่อไปนะลูก
บ่ได้ครับจังไดผมกับบ่ยอมผม ผมจะทำทุกวิถีทางให้ เรื่องนี้มันต้องมีทางออกครับพ่อ
โอเคโอเคเข้าใจแล้วโอเค ไป
โอเค
ไปหาแม่บ่ครับ
โอเค
โอเคไปเที่ยงหน้า
โดนมาถูกแล้ว
เอาเอาหน้า
โอเคโอเค บทนี้เธอเป็นชายหนุ่ม เป็นผู้ชายนะเออ
ค่ะ
ผู้ชายแบบเจ้าชู้อ่ะ มีแฟนไปทั่วเลยอ่ะ โฟกัส เธอเป็นสาวสวย
สาวสวย
สวมวิญญาณก่อนนะสวมวิญญาณพอครูบอกว่าเป็นอะไรต้องสวมวิญญาณอ่า ชีน่านี่มีแฟนเยอะเลยนะ มีแฟนหลายคนแต่แบบสับรางกันแทบไม่ถูกอะ แต่ว่าโฟกัสนี่ ไม่รู้ไม่รู้ชีน่ามีแฟนหลายคนเราก็แบบรักเขา วันหนึ่งเราต้องมาบอกเขาว่าเราท้องเขาว่าทำเราท้อง ผู้หญิง หมายถึงว่าโฟกัสนะ อยากจะอยากจะอยากจะเก็บลูกไว้ก็คือว่าถือว่าเป็นวัยที่โตพอสมควรละก็มีลูกมีเป็นสร้างครอบครัวได้ ส่วนมิสเตอร์ชีน่า you ไม่อยากมีเพราะ you ไม่อยากมีภาระผูกพัน เข้าใจไหมเฮ้ยลูกใครลูกฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะสมมุติสถานการณ์ สมมุติว่า สถานที่ก็คือว่าตอนนี้เราอยู่หน้าโรงพยาบาลมาตรวจสมมุติมาตรวจผล มาตรวจผลรู้แล้วว่าท้อง คุณชีน่ามารับมารับแฟนไม่รู้ว่าแฟนมาทำไมมายืนอยู่หน้าโรงพยาบาลก็มารับเดี๋ยวจะไปกินข้าว โอเคอ่ะนี่ยืนรออันนี้เดินมารับ แล้วจะชวนไปกินข้าวอะไรเงี้ยชีน่าลงมาข้างล่างกัน ใช่มารับมามารับมารับแฟนเราอะ เออไม่รู้หรอกว่าเขามาตรวจเรื่องท้องเรื่องท้องไม่รู้ ไอ้นี่รู้แล้วท้องเอาไงดีกลุ้มทำไงดีอยากเก็บเด็กไว้ ไอ้นี่เป็นประเภทไม่อยากผูกพัน โอเคเคลียร์ action
เอ้าเดลิง
ว่าไงตัวเอง
หาหมอมาเหรอหิวข้าวไหมไป กินข้าวกันเปล่าเที่ยงแล้ว
คือ เขามีอะไรจะบอก
ว่า
เขาท้อง
เฮ้ย ตลก
เฮ้ยเราจริงจังนะเราเพิ่งไปตรวจมา
แอะแอะแอะ ไม่ล้อเล่นสิแต่เอง
เฮ้ยตัวเองเราพูดจริงเราไม่ได้ล้อเล่น
จริงดิ ท้องกับใครอ่ะ
ก็ท้องกับตัวเองอะเขาคบตัวเองคนเดียวเลยนะ
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยทำไมตัวเองพูดอย่างนี้อะ เขาคบตัวเองคนเดียวเขาไม่เคยมีใครเขารักตัวเองคนเดียวอะ ตัวเองไม่เชื่อเขาเหรอ
ไม่
ทำไมอะ เรา คือเขาเขาซื่อสัตย์กับตัวเองตลอดเลยนะ ทำไมตัวเองไม่เชื่อเขาอะ
ก็อาจจะท้องกับใครก็ได้พิสูจน์หรือยังเช็คเปล่า
คือตัวเองจะไม่รับผิดชอบใช่ไหมตัวเองพูดแบบนี้
ก็ไม่ได้ไม่รับผิดชอบแต่ถ้าเกิดไม่ได้ท้องกับไออะ
คือเขาเขาไม่เคยมีใครจริงๆเลยนะ แล้วตัวเองจะพูดอย่างนี้เขาเขาเสียใจอ่ะ
ผู้หญิงก็เป็นอย่างนี้ทุกคนแหละ เสียใจ แอบคบคนอื่นซ้อนหรือเปล่า อยากได้เขา อย่า
เฮ้ยทำไมตัวเองเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
มุกนี้ผู้หญิงใช้ทุกคน ไม่ขำ
คือจะพูดยังไงตัวเองก็จะไม่เชื่อใช่ไหม
ก็มันพิสูจน์ไม่ได้ป่ะ
ก็ตัวเองถ้าลูกคลอดออกมาแล้ว
ก็มั่นใจว่าเราไม่พลาด
เฮ้ยตัวเองเรื่องแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเว้ยแล้วแบบ ถ้ามันมันไม่ได้เกิดว่าเออคุณจะเก่งแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามันพลาดมาแล้ว ก็คือมันพลาดแล้วอ่ะตอนนี้คือเราจะแก้ปัญหากันยังไงอ่ะ
เธอท้อง
คือเราเราคบกันอยู่นะเว้ยเราแบบ
ฟังนะเธอท้อง ลูกเธอ ปัญหาของเธอ ไม่เกี่ยวกับฉัน ที่สำคัญ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกในท้องอ่ะ ของฉันหรือเปล่า
แล้ว คือไม่รับผิดชอบใช่ไหม
คือต้องการให้รับผิดชอบ แค่นั้น เหรอ
ก็เราคบกันเราเป็นแฟนกันแล้วอ่ะคือก็เราก็ไม่ได้มีอะไรกับใครอ่ะ แล้วตัวเองก็ไม่รับผิดชอบอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงอ่ะเราก็ตอนนี้เราก็ยังเรียนอยู่แล้ว ลูกในท้องก็ต้องโตขึ้นทุกวัน ยังไงเราก็ไม่ยอมมาลูกออกเด็ดขาด ตัวเองไม่สงสารเด็กเหรอเด็กไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
เธอทำตัวเองอ่ะ เธอไปท้องกับใครแล้วไม่โยนให้เราสิ
สรุปก็คือ พูดยังไงก็จะไม่เชื่อใช่ไหม
ใช่
โอเคลูกคนเดียวเราเลี้ยงได้
โอเคครับขอบคุณครับ กำลังดูอยู่ว่ามันจะลงยังไง
ไปเรื่อย
พี่คี น้องไอซ์ โอเคมีความผิดใจกัน พี่คีเนี่ยมีแฟนอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว แฟนเป็นเป็นสาวสวยเลย แล้วก็แฟนก็แบบเป็นคนเหมือนแบบว่ามนุษยสัมพันธ์ดี พี่ไอซ์เขาก็เลยเข้าใจผิดว่าว่าแฟนพี่คีมาชอบเขา เออแล้วก็พี่คีนี่เป็นคนแบบ เอาหัวเอาใจผู้หญิงไม่เป็นอ่ะ เป็นคนแบบ ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อเอาตัวเองเป็นใหญ่ใช่ไหม แต่ก็ด้วยความว่าเป็นหนุ่มเนื้อหอมเงี้ย ก็ก็ไม่ค่อยแคร์แฟนตัวเองเท่าไหร่แฟนตัวเองก็แบบว่ามนุษยสัมพันธ์ดีก็ไปคุยจ้อแจ๊กคนนู้นคนนี้ พี่ไอซ์เขาก็เลยนึกว่าแบบว่าผู้หญิงเนี่ยต้องมาชอบเขาแน่เลยกำลังจะเลิกกับกำลังจะเลิกกับพี่คีแน่เลยเนี่ย คราวนี้นี่พอรู้ว่าเอ่อ คีพอรู้ว่าแฟนเริ่มจะไปจ้อแจ๊อะไรกับไอซ์ปุ๊บ คราวนี้ต้องมาเคลียร์กันละ นัดมาเจอกันหลังห้องสมุด เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินขึ้นเวทีมาพร้อมกันเลยนะ คือรู้แล้วไอ้นี่ก็รู้แล้วไอซ์ก็รู้แล้วว่าคีนัดมาจะคุยเรื่องอะไรคีก็เป็นคนนัดเองบอกให้เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันหลังห้องสมุด จะมาเคลียร์เรื่องแฟนไม่ตกลงแกจะมางาบแฟนฉันเหรอ เนี่ยไอ้นี่ก็จะบอกว่าไอ้นี่ก็จะบอกว่า ก็แฟนแกก็อยากเลิกแกแล้วเพราะว่าแกมันไม่ดูแล นะเข้าใจ situation นะโอเคยืนอยู่คนละข้างเวทีพอ action ปุ๊บก็เดินขึ้นมาเลย ไอ้นี่ก็ต้องรักแฟนมากไม่ไม่รักอ่ะคือไม่ได้ถึงกับรักแฟนมากแต่แบบเฮ้ยมันดูหมิ่นกันนี่หว่าเออมันของของฉันก็จะมาคาบไปได้ไง
เฮ้ยไอ รู้อยู่ใช่ไหมว่าวันนี้พี่จะมาพูดเรื่องอะไร
เรื่องอะไรพี่คี
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ
เรื่องอะไรพี่
ก็แฟนพี่ นี่นี่นี่ก็รู้ใช่ไหมว่าคบกัน แล้วแล้วยังไง
อ๋อแฟน
จอแจ๊กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนแฟนพี่
ใช่แฟนพี่
อืมทำไมคะ
เป็นผู้ชาย
โอเคทำไม
อ้าวก็เนี่ยคุยกันอยู่ไม่ใช่เหรอ คุยกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่อะ ทำไมทำไมพี่ไม่ดูแลแฟนพี่ดีๆ
เฮ้ยทำไมพูดแบบนี้ ไอ้หรือเปล่าเป็นคนไปคุยกับน้องเขา
เดี๋ยวก่อน
เขาก็รักพี่ดี
เขาเนี่ยบอกไอเอง ว่าเขากับพี่เนี่ยใกล้จะจบกันแล้ว
ไม่ไม่จบ
พี่รู้ไหมว่าพี่ดูแลเขาไม่ดี
เอานี่โทษพี่เหรอ
ทำไมเขา ทำไมเขาถึงมาคุยกับไอซ์เพราะอะไรพี่รู้ไหม วันวันพี่เอาแต่เรียนหนังสือพี่เอาแต่อ่านหนังสือพี่มีเวลาให้เขาบ้างไหม ไอ้ไอ้ไม่ได้ว่าอ่านหนังสือไม่ดีนะพี่ไอ้เข้าใจเข้าใจพี่จะสอบเอนทรานใช่ไหม เออพี่ก็ต้องอ่านหนังสือแต่ว่าแฟนพี่พี่เอาเขาไว้ตรงไหน
เฮ้ยพี่ก็ไม่ได้ไม่ดูแลพี่ก็ดูแลของพี่อยู่แล้วถึงพี่อ่านหนังสือพี่ก็พาเขาไปกินข้าวไปอะไรได้อยู่แล้วแต่นี่อะไรวะก็ก็รู้อยู่ว่าคบกันแล้วทำไมถึงไปคุยทำไมถึงไปอะไร
เอาไอ้ก็อยากไอ้อยากดูแลพี่เขาแทนไงไอ้รู้ว่าพี่ไม่มีเวลาไอ้เข้าใจพี่ไม่มีเวลาเดี๋ยวส่งมาให้น้องเดี๋ยวน้องดูให้
ถ้าไม่ไปยุ่ง ดูแล อ๋อนี่นี่นี่จะซึ่งซึ่งหน้าเลยใช่ไหม
อ่า ไม่ไม่ได้ซึ่งซึ่งหน้าคือถือว่าเป็นการดูแลต่อกันไงพี่
แต่นี่พี่ยังไม่ได้เลิกกันกับเขา
เขาบอกเองว่าเขาใกล้จะเลิกกับพี่แล้ว
ก็ให้เขามาบอกพี่เองเลยไหมให้เขามาเคลียร์เลยไหม
โทรโทรหาเลยไหม
โทรเลยไหม
โทรเลยปะ ไอโทรเองไหมให้ไอโทร
โทรโทร
แฟนชื่ออาเพียว อาเพียว
ฮัลโหล เอ้ยเอ้ย ฮัลโหล เพียวอยู่ไหน เพียวบอกเนี่ยตอนนี้เราอยู่กับคี
เปิดโฟนเลยเปิดโฟนเลย
อ่าตอนนี้เราอยู่กับพี่คี พี่คีเขานัดเรามาคุยหน้าห้องสมุด ชัดยัง
เพียวทำไมพูดแบบนี้ ทำไมพูดแบบนี้
เพียวบอกเขาไปซิว่าตอนนี้เราคุยกันอยู่
ตลตลกอะไรเพียว นี่พี่ไง นี่พี่ไง พี่คีไงเพียว
ตัวเองเหรอ
ก็ใช่ไง ยังจะมีหน้ามาคีไหนอีก นี่ยังไง นี่ยังไง
อะไรกันเนี่ย เป็นไรกันเหรอ
ตกลงนี่ยังไงกับไอ้นี่ยังไง
บอกเข้าไปเพียวบอกเข้าไป
จะเลือกใครเลือกมาเลย
ไม่มีอะไร
เสียงสูงโกหกใช่ไหม
เดี๋ยวนะ ไม่ค่อยว่างเลย สัญญาณไม่มี แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย
ตกลงเอาไง
เราว่าเราสองคนไปเคลียร์กับเพียวไหม
โอเค งั้นเดี๋ยวไปเคลียร์กับเพียว
โอเค
โอเค โอเคจ้า เป็นเป็นเป็นตายายอ่ะ เจ็ดสิบอันนี้สักหกสิบแปด ตอนนี้เนี่ยเราแก่แล้ว เออเรามีเรามีลูกอยู่คนหนึ่ง เจ็ดเจ็ดสิบมันแก่ไปเนาะเอาสักเอาสัก เอาสักห้าสิบห้า อันนี้สักห้าสิบสาม นะสถานการณ์คือ เราก็เก็บเงินตอนนี้ส่งลูกไปเรียนที่อังกฤษ ก็มีเงินเรียกว่าพอแต่ก็ไม่ถึงกับเหลือเฟือนะ เอ่ออเพียวคุณยายเพียวเนี่ยยายเพียวไปตรวจมาปรากฏว่าเป็นมะเร็ง อ่ายายเพียวปรากฏปรากฏว่าเป็นมะเร็ง คุณตา คุณตาแตงกวาเนี่ย ก็บอกก็เฮ้ยมันต้องเลือกอะเงินก้อนหนึ่งที่เรามีเราจะส่งให้ลูกเรียนสมมุติไปเรียนมาได้ต้องเรียนสี่ปีเรียนมาได้สองปีละ อีกสองปีจะจบอ่าเรียนมาสามปีแล้วอีกปีหนึ่งจะจบ จะส่งให้ลูกเรียนต่อจนจบไหม หรือจะต้องเอาเงินก้อนนั้นมารักษา คุณยาย ยายเพียว ยายเพียวนะยายเพียวบอกไม่เป็นไรฉันตายไม่เป็นไรขอให้ลูกเรียนจบ คุณตาแตงกวาบอกไม่เอาอะ ลูกเดี๋ยวอาจจะมีโอกาสใหม่ได้แต่ว่าเมียฉันมีคนเดียวฉันก็อยากจะให้เอาเงินเนี่ยมารักษา เอาเงินมารักษาเธอ ก็ต้องก็ต้อง เถียงกันเพราะไอ้นี่บอกไม่เป็นไรกูตายได้ขอให้ลูกเรียนจบไอ้นี่บอกไม่เอาลูกกลับมาก่อนเอาตังค์มา รักษาเมีย เข้าใจสถานการณ์นะห้าสิบห้า ห้าสิบสาม ยังทำงานอยู่แต่ว่าก็เริ่มอายุมากแล้ว อ่ะมองหน้ากัน สมมุติว่าลูกชื่อ อะไรอ่ะเอาลูกโตโต้แล้วกันลูกโตโต้เรียนอังกฤษอืมส่งไปเรียน Action
พ่อ อยู่ดีๆแม่ก็คิดถึงลูกมากๆเลยอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมไม่โทรหาเขาล่ะ เออ กดกดโทรศัพท์นี่
เดี๋ยวก่อนยังไม่จ่ายค่าโทรศัพท์
เอ้า แล้วทำไมแม่ไม่ไปจ่ายค่าโทรศัพท์ ก็พ่อบอกว่าให้ไปจ่ายค่าโทรศัพท์แหมเมื่อวานแล้วไม่ใช่หรอ
แม่ไปโรงพยาบาลมา แล้วแม่
ไปโรงพยาบาลทำไม
อยู่ดีๆแม่กลับมาก็คิดถึงลูกมาก พอจำได้ไหม
เพราะว่าเจอรูปลูกที่โรงพยาบาลเหรอเลยคิดถึง
อยู่ดีๆแม่ก็คิดถึงลูกพ่อจำได้ไหมตอนสองขวบ
สองขวบ
ลูกปั่นจักรยานสามล้อล้ม
เออตลกเนาะ มันร้องไห้ลั่นบ้านเลยคนทั้งหมู่บ้านออกมาดู
แม่คิดถึงลูกมาก
พ่อก็คิดถึง ทำไม
ตอนนี้อ่ะ
แม่ตัวสูงจัง
ไอ้โตโต้น่ะ มันเรียนอยู่ปีสองที่ลอนดอนแล้วเนาะ มันเป็นความหวังของเรา
ดีใจเนาะ
แต่วันนี้ แม่ไปโรงพยาบาลมาพ่อ
ไปทำอะไรมา แกจะไปโรงพยาบาลทำไมวะ
ไปหาหมอ คุณหมอบอกว่า แม่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แม่คิดถึงลูกมาก ป่านนี้อยู่ลอนดอนจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
แม่ แม่ฟังพ่อนะ แม่เป็นมะเร็งแล้วทำไมแม่ไม่บอกพ่อ
เพิ่งตรวจเจอวันนี้
ระยะไหนแล้ว
สุดท้าย บอกไปเมื่อกี้ไง
ระยะสุดท้ายทำไมยืนอย่างนี้ได้ยังไงจะบ้าเหรอแกต้องนอนตายไปแล้วป่านเนี้ย
ยังแข็งแรงอยู่กินผักทุกวัน แม่ฝากด้วยนะ
ไม่ไม่ แม่ ตอนนี้นะ เงินที่ส่งไอ้โต้มันอะ ต้องเอามาส่ง ส่งให้โรงพยาบาลและให้เขารักษา
ต้องเอามารักษาแม่ใช่ไหม พ่อไม่ต้องห่วงแม่นะ ลูกของเรามันเกิดมาด้วยความรัก จากเราสองคน โตโต้มันยังมีอนาคต ที่สดใสรอมันอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ อย่าเป็นห่วงแม่เลย
แม่ แม่เป็นห่วงตัวเองก่อนไหม
ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ แม่สบาย
แม่
ต่อจากนี้ ถ้าไม่มีแม่แล้วฝากพ่อดูแลโตโต้ด้วยนะ
แล้วพ่อจะไม่ฟังแม่ พ่อจะไม่ฟังแม่
อ้าว พ่อต้องฟังแม่สิ
ไม่ พ่อจะไม่ฟังแม่พ่อจะเอาเงินทั้งหมดที่ส่งให้โตโต้เอาไปรักษาแม่
ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ แม่
แม่ พ่อบอกให้แม่เป็นห่วงตัวเองไง
ลูกของเรายังเด็กแม่อายุห้าสิบสามแล้ว
เอ้าก็แม่แก่กว่ามันไง
วันพรุ่งนี้มะรืนนี้แม่ก็ตายแล้ว
ไม่เอา
แต่ลูกของเรายังมีอนาคต
ไม่เอา ไม่เอา
แม่ฝากด้วยนะ
ถ้าโลกมันไม่มีแม่จะทำยังไงวะ
แม่ฝากมันด้วยนะ
ไม่เอาฝากไว้ด้วยกันดิ
แม่ฝากมันด้วย
ไม่เอา แม่แม่ต้องอยู่นะเดี๋ยวเอาไอ้โต้กลับมาเอาไอ้โต้กลับมาอยู่กับแม่นะ
แม่ยังอยู่อีกหลายปี แต่โต้มันยังอยู่อีกหลายปีเหมือนแม่
งั้นแม่ก็อยู่กับมันเนี่ยแหละ
อยู่ก็ได้แต่ว่าต้องสัญญากับแม่นะ
สัญญาว่า
ถ้าแม่เป็นอะไรไปแล้ว
เป็นอะไร
ไอ้โตต้องเรียนจบ จากลอนดอน
แม่ฟังนะยังไงใช่โต้มันก็ต้องเรียนจบแต่เราอะต้องเอาเงินไปรักษาแม่ก่อน
ได้
แล้วถ้ารักษาแม่เสร็จแล้วเนี่ยให้โต้มันไปเรียนต่อที่ลอนดอน ถ้ามันไม่มีปัญญาจริงๆเนี่ยนะเรียนเขมรก็ได้ก็จบเหมือนกันนั่นแหละ
ถ้าพ่อคิดเช่นนั้น แม่ก็ตามใจพ่อแล้วกันแม่รักพ่อนะ
พ่อรักแม่นะรักมากเลย
เดี๋ยวตอนนี้เรา เอ่อ เวลาล่วงเลยมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ บททดสอบต่อไปนะครับ ครูอยากจะให้ทุกคน รอบนี้ อยากให้ทุกคนเล่าเรื่องที่ ภูมิใจ หรือดีใจ ในแง่บวก ของตัวเองว่าเราเราเคยมีประสบการณ์อะไรที่เรารู้สึกภูมิใจหรือดีใจที่สุดในชีวิต ครูให้เวลาคนละหนึ่งนาที ยืนพูดเล่า กล้องคือคนฟังนะครับคนกรรมการไม่เกี่ยวกรรมการถือว่า ถือว่าเป็นองค์ประกอบ คนฟังคือกล้องกล้องเนี่ยกล้องตัวกลางเนี่ยที่พี่ยกมือนะครับเล่าให้ฟังใส่อารมณ์ได้คนละหนึ่งนาที เอาไว้ครูให้หนึ่งถึงสองนาที เล่าถึงเรื่องที่เราดีใจหรือภูมิใจที่สุดกล้องคือคนฟังคนดูของเราเพราะฉะนั้นโฟกัสไปที่กล้อง
ค่ะ
ครับ โอเคประมาณนั้น
เอาเรื่องที่ประทับใจมากที่สุดเลยนะคะ
ครับ
ในชีวิตครั้งหนึ่ง
กล้องโฟกัสที่กล้อง
ชา เคยฝันไว้ว่า อยากจะ ให้ของขวัญกับ ยายค่ะ ยาย ยายเป็นคนที่ ชารักมาก ซึ่งเพราะเพราะว่า ตั้งแต่เด็ก คือฟังจาก แม่พ่อหรือพี่สาวแล้วก็พี่ชาย ไม่ว่าชาจะทำอะไรดีหรือไม่ดี ตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ ยายเขาพยายามเข้าข้างแล้วก็